อ่ะครับก็สวัสดีกันนะครับอยู่กับ qpid Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับจะพามาลง เวฟ P ครับ ก็นี่ครับการจัดฐานผมก็จะจัดประมาณนี้ ใครจะ Copy ไปทำก็เอาเลยตามสบายใจ ก๊อปไปเลยครับนี่ครับดูรูปแบบรูปแบบฐานก็ประมาณนี้ อ่านี่ครับสำหรับ town hall นะครับ town hall ก็เอาไว้ข้างในนะครับ เพราะว่าเผื่อแบบมีพวกเทพสายฟ้านะครับ มันผ่าลงมาก็มันจะไปลงที่ที่ที่ town hall นะครับ ถ้าไม่งั้นฮีโร่เราก็เรียบแน่นอน ส่วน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 พวกระเบิดนะครับ ผมจะเอามาไว้ด้านในๆนะครับ เผื่อแบบเผื่อเผื่อเผื่อไอ้บอสตัวสุดท้ายมันเอาไม่อยู่นะครับ แล้วมันก็จะได้ไปตายกับระเบิดข้างใน โอเคครับ ก็ไปดูกันครับ ต่อไปก็ พี ห้า ครับ สุดท้ายแล้วครับ จะเป็นยังไงอ่ะเรียบร้อยครับ ผ่านไปด้วยดีครับ ก็นี่ครับ วิธีการลงเวฟ P นะครับ ก็ใครสนใจ Copy รูปแบบฐานก็ก๊อปไปเลย ส่วนเวฟ Q ก็เอาไว้คลิปหน้านะครับ ผมผ่านเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาลงให้ดูแล้วกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ